วันนี้เราจะมาพูดถึงประสบการณ์การใช้งาน realme Buds Air นะครับ หูฟังจากแบรนด์ realme นะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตา ก็ ละม้ายคล้ายคลึงกับตัว Apple AirBuds นะครับ อันนี้ realme Buds Air เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าประสบการณ์การใช้งานของผมเนี่ยซื้อมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับในกล่องลายข้างหลังลอกหมดแล้วนะครับ มันเป็นยังไงแล้วใช้ทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สเปคมันก็ประมาณนี้นะครับนี่จากหน้าเว็บของ realme เลยนะครับ เสียงคมชัดไม่มีสะดุดนะครับ เขาบอกว่าเขามีตัวเซ็นเซอร์ Microchip อาร์ วัน นะครับ เชื่อมต่ออัตโนมัติ อ่า ไม่เลื่อนหลุดง่ายขณะสวมใส่ รองรับการชาร์จไร้สายนะครับ คือไอตัวกล่องหูฟังตัวเนี้ย มันรองรับ Wireless Charge นะครับ แล้วก็ Driver Bass แบบ Dynamic อันนี้ก็คือเบสค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีไมค์คู่สำหรับการโทรนะครับ คือในตัวหูฟังเนี่ย มันจะมีไมค์ไมค์คู่นะครับ เป็นไมค์ตัดเสียงแล้วก็ เป็นไมค์ที่เอาไว้รับเสียงนะครับ นี่คือเป็นวิดีโอจากหน้าเว็บนะวิดีโอโฆษณาของเขานะครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้ มันมีอีกตัวหนึ่งออกมาคือเป็น realme Buds Air Neo นะครับ แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็น realme Buds Air รุ่นแรก ฟังก์ชันแรกนะครับที่ที่ผมคิดว่า ซื้อมาใช้แล้วมันค่อนข้างคุ้มค่านะครับ กับตัวหูฟังตัวนี้ ก็คือ ตอนแรกเนี่ยผมอยากได้อ่าเป็นตัว Razer Hammerhead นะครับ เอาไว้เล่นเกม นะครับ ตอนตอนแรกก็ดูตัวนั้นไว้นะครับ แต่ว่า เราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องเสียตังค์โหประมาณสักสี่พันนะครับ Razer Hammerhead ตอนนั้น ก็เลย ลองดูตัวที่มันถูกลงมานะครับ ก็จะมีแบรนด์จีนอีกหลายๆแบรนด์นะครับ หูฟัง True Wireless จนมาเจอตัวนี้นะครับ เป็นอ่า realme ก็ลองซื้อมานะครับ ลองใช้เล่นเกมมันจะมีโหมดเกมอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง test เกมให้ดูด้วยนะเราจะมาพูดกันต่อนะครับ ถึง gaming mode ของ realme Buds Air ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใส่เข้ามาที่หูนะครับ มันเชื่อมต่อกับ iPad อยู่ ทีนี้วิธีการเปิด Gaming Mode ก็คือ เราจะต้อง เอามือนะครับ เอานิ้วนิ้วชี้เราเนี่ย แตะค้างไว้ที่หูฟังนะครับสองข้างทั้งสองข้างเลยประมาณสามวินาทีนะครับ Gaming Mode มันจะเปิด เดี๋ยวผมเปิด Gaming Mode แล้วเราจะมาลองดูว่ามัน delay ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูพร้อมกันอ่ะตอนนี้ผมเปิด Gaming Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่ในเกมอ่า pubgmobile นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเก็บปืนแล้วมายิงดูนะครับว่า มันจะ delay ไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเปิดเสียง iPad ให้สุดก่อนนะครับ อ่ะผมจะลองยิงนะครับว่ามัน delay ไหมนะครับ ดูนะครับ นะครับ นี่คือเปิด Gaming Mode อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาหูฟังมาปิด Gaming Mode นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองยิงใหม่ดูนะครับว่า มันจะ delay ไหม อันนี้เป็นแบบปิด gaming mode นะครับ พอเราปิด gaming mode แล้วเนี่ย สังเกตดูนะครับ ผมลองยิง มันจะมีความ delay เล็กน้อยนะครับ เวลาเราปิด gaming mode แต่ตอนที่เราเปิดเนี่ยจะสังเกตว่ามันแทบจะไม่ delay เลยนะครับ นี่ผมว่าอันนี้คือจุดเด่นของหูฟังที่ราคา สองพัน บาทนะครับ แล้วเสียงนี่ทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับ